เริ่มร้อนครับ อากาศเหรอ เอาเปล่าหัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok The Lost Memory นะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปเมืองมอร็อกเนาะ แต่ว่าค่อนข้างยากลำบากนะครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดการ์ดเพื่ออัปเกรดตัวละครและ ไอ ดี ของเรากันนะครับ โดยผมมีบัตรสุ่มประมาณ หนึ่งร้อย ใบเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิด หนึ่งร้อย ใบก่อนเนาะ เรทการออกการ์ดบอสเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รวมกันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเปิด ร้อย ใบเนี่ยตามสถิติก็ควรจะออกอย่างน้อย สาม ใบนะครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ นั่นทฤษฎีนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยโอเค ถ้าวิสาอยู่ตรงกลางอย่างนี้ เอ่อ จะไม่ได้การ์ด เอ็ม วี พี นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราลุ้นการ์ดทองเอาก็ได้นะ เพราะว่าการ์ดไม่ซ้ำก็ยังเยอะอยู่ครับ ไหนซ้ำมากันหมดเลยล่ะ อ่า คาริสเบิร์กเหรอ ทำอะไรได้เอ่ย แฮชแท็กของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ๋อ จะเป็น passive card นะ ก็ดีอยู่ครับ บัตตี้ บัตเตอร์ไฟ ผลักศัตรูไปด้านหลังและลด Move Speed และลบล้าง buff อืม เหมือนจะเอาไว้ใช้กับพวกทีมโจมตีระยะไกลนะ ทีมเวทกับทีมนักนูนะครับ ยังไม่ถูกใจครับ ไปต่อ เรียกว่าถ้าเปิดสัก สามสิบ ใบเนี่ยควรจะมี เอ็ม วี พี หลุดมาสักใบหนึ่งนะ โอ้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฮะ ลางไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้ อ่า ได้เศษเนาะ อื้อหือ อื้อหือ คาโฮ่เลยไม่ได้เหรอเนี่ย ลด เอ็ม เดฟ อ่า อาราม ลดคูลดาวน์ครับ ย้ำไปอีกสักที ต้องมาได้แล้วนะ โอ้ย ยังไม่มาอีก เริ่มร้อนครับ อากาศเหรอ เอาเปล่า หัว หัวร้อน การ์ดทองสองใบ ตั๊กแตน ใบปะ ทำให้ศัตรูในขอบเขต แอทแทก สูงสุด และติดไซเลนส์ อืม อ่า การ์ดหนอนครับ เห็นหลายคนใช้อยู่เนาะ เพิ่ม Defense และ M Defense นะครับ แปด วินาทีเลย แล้วก็ negate สถานะพิษด้วย มันต้องมาแล้วปะวะ
พูดดีๆไม่รู้เรื่อง สงสัยต้องใช้กำลังกันแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิดหลอก อื้อหือ ยังครับ ยังไม่มาครับ โหลที่สี่ล้นนา อื้อหือ Where is การ์ดใหม่ โอ้ ทองสองใบ อื้อหือ เจ็บนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ครึ่งทางเนาะ ถ้าครึ่งทางนี้ยังไม่ ยังไม่มาครับ เราอาจจะต้องพักกันก่อนเนาะ อืม แถมมา มาช้าด้วยเนาะ ไฮวิมาช้า การ์ดทองใบเดียวหรือเปล่าเอ่ย โอ้จริงด้วยครับ เกลือจัดจัด พักก่อน อะไรวะเนี่ย ห้าสิบใบ ไอดีไม่เติบโต <laughs> ทำไงดี ทำไงดี อ้าว ไปต่อ ไม่รู้ เอ้ย สามเปอร์เซ็นต์ มันยากจังเลย อื้อหือ ยังอีก โอ้ย แถมมากันช้าด้วย อู้งานน่ะ วอลล็อกอู้งาน เออ สคาลาบ้าเนาะ การ์ดทอง ใบเดียวเองเหรอ อืม เจ็บครับ โอ้ย ครั้งที่เจ็ดแล้วนะ น่าเริ่ม โอ้โห โอ้ จะเป็นลม กัดทองใบนึง ใบเดียวเลยมั้ง อ่า ทองอีกใบครับ กัดแมวเนาะ อ๋อ กล่องใส่เวทครับ เพิ่ม M Attack เฮ้ย เดี๋ยวมันก็มามั้ง คิดในแง่ดี ครั้งที่แปดแล้วเปล่า เออ วิธีดูนะ ใครไม่อยากโดนสปอยก็ ก็ปิดเสียงไปนะครับ ก็คือดูตรงขอบกำแพงนี้เนาะ แล้วก็วิสาหญิงจะมาหลบมุมตรงนี้เพื่อให้ที่วอลล็อกเข้ามานะครับ สักทีวะ ขอไม่ขอการ์ดบอสไม่ซ้ำนะ อย่ามานะ อย่าเพิ่งมา โอ้ยตกใจวิตาต้าครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ อย่างนี้คือไม่ซ้ำใช่ไหมทุกคน ต้องการอะไร เราต้องการออคิโร่ หรือไม่ก็โอซิริส อะไรอย่างนี้เนาะ ไป แพะ ไม่ได้ใช้นะสิเนาะ late game มันไม่ใช้กันแล้วอะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าดวงมันมาอยู่ อาจจะติดกันสองทีก็ได้นะ เราต้องมองโลกในแง่ดีไว้ เออ การ์ดบอสไม่ซ้ำมีตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องเป็นบาโฟด้วยอ่ะ อืม อืม ผงมา โอ้โห ครั้งที่สิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยนะ แต่ก็เป็นที่พึ่งทางใจครับ โอ้ย ร้อยใบออกใบเดียว มัน สามเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมนี้เนี่ย มีการ์ดไม่ซ้ำอะไรไหม โห ซ้ำหมดเลยเหรอ อ่า ออกสเกล
Okay.
อันนี้ใบนี้เห็นหลายคนใช้นะครับ ต้องเอามาอัพดาวต่อเนาะ อ่ะ พักก่อนครับ สรุปว่า หนึ่งร้อย ใบวันนี้เนี่ย ได้การ์ดบอสใบเดียวนะ แถมยังเป็นบาโฟด้วยนะครับ เออ เราจะทำยังไงกันดี เราจะทำยังไงกันดี ไป ตื้ออีกสักทีหนึ่ง แหม อยากได้อีกสักใบหนึ่งนะ จะได้ครบสามสิบนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะต้องใช้เพชรเปิดหรอ แต่เพชรเราอยากเอาไปทำอย่างอื่นเนาะ เอ้ย เปิดไปเรื่อยๆ อ่ะ ไป ขอลุ้นสักตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ อื้อหือ ไม่ให้เลยเหรอ อ่ะ ข้ามไป หมดอารมณ์ ทองอีกใบไหม โอเค ไนท์แมร์ อะไรเนี่ย คลิกของพันธมิตรในขอบเขตจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ๋อ เป็นการ์ดแก้ทางสลีปนะ ถ้าสลีปจะเพิ่มคี แล้วก็คีเดเมจเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก้ทางพวกสลีปนะครับ เผลอๆไป เผื่อเขาจะหลุดมาให้เนาะ อื้อหือ ไม่หลุดเลยอะ ยากมากจริง เปิด ร้อยยี่สิบ ใบเลยนะ อ้าว ถือว่าเอาไป เอาผงทองมาอัพการ์ดแล้วกันเนาะ ทองกี่ใบ ใบเดียวป่ะ โอ้ หมาดำ อ๋อ แต่เรามีแล้วนี่หว่า เอาไงดีครับทุกคน อยากลุ้นอีกสักใบหนึ่งอะ ให้มันมาอีกสักใบได้ไหม ใช้ห้าร้อยเพชรก็ยอม เออ ได้ลุ้น ขอดีๆ ขอเยอะๆด้วย โลภแล้ว อย่างน้อยขอสองใบนะ อืม มันอั้นอะ มาขอพลังด้วยครับ อื้อหือ โอ้ย ปวดหัว ปวดหัว อีกสักใบหนึ่งได้ไหม ไม่ให้เลยเหรอ โอ้ย คนเกินไปเปล่า เออ เอา ต้องพักครับ ไม่ไหวแล้วครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ เอาไง เอาให้ได้ร้อยห้าสิบเลยไหม เปิดอีกสักสอง สองครั้งเนาะ ไหนๆก็ ไหนๆมันก็อย่างนี้อยู่แล้วอะ ไป เฮ้ย อือหือ ทำอะไรไม่ได้ครับ ขอกระทองกระทองนะ ขอผงหน่อย ไม่ น้อยมากว่ะ น้อยเกินไปปะเนี่ย น้อยเกินไป เออ มาอีกที โอเค ปกติมันร้อยใบมันควรจะได้สามใบสิ อันนี้มัน มันเกินไปมากนะครับ มันไปร้อยห้าสิบใบนะครับ ได้ลุ้นสามครั้งนะ อืม งามๆลูก ขอ ขอดีๆ ไม่เอามาโผล่ตรงนี้ไม่เอาแล้วนะ อย่าซ้ำครับ ได้โปรด อือหือ แมงทอง โอ้ย อะไรอ่ะ เรายังไม่ได้อีกเหรอ เปโกเปโกเอก สร้าง โอ้ ซ้ำหมดเลยครับ ไม่มีอันใหม่ครับ โอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องหยุดก่อนเนาะ วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเรานะครับ ก็สรุปแล้วก็คือเปิดไป ร้อยห้าสิบ ใบ ไม่ได้การ์ด เอ็ม วี พี ใหม่ๆ เอามาอัปเกรด ไอ ดี เนาะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเอามาอัพดาวนะครับ ก็ทำให้เก่งมากขึ้นแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ